นกกระเรียนกับเต่า สองสิ่งนี้ความหมายสื่อถึงการมีอายุที่ยืนยาว นกกระเรียนมีความหมายคือพันปี ส่วนเต่าคือหมื่นปี จึงเป็นสองสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในงานเฉลิมฉลองต่างๆของประเทศญี่ปุ่น นกกระเรียนพันปี เต่าหมื่นปี จะเป็นคำที่นิยมใช้ในการอวยพรในงานแต่งงาน และอวยพรให้มีอายุที่ยืนยาว นกกระเรียนดำรงชีวิตกับคู่ไปด้วยกันตลอดทั้งชีวิต จึงเป็นสัญลักษณ์ของคู่สามีภรรยา และในบรรดาสัตว์ปีกนกกระเรียนมีอายุเฉลี่ยที่ยืนยาว จึงเป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืน และต่อมาในยุคสมัย มุโรมจิ คริสต์ศักราช 1333 ถึง 1568 ได้เริ่มมีประเพณีการพับกระดาษ โอริงามิ เป็นนกกระเรียนจำนวน 1,000 ตัว เพื่อขอพรให้มีอายุยืนยาว และต่อมาในสมัยเอโดะ คริสต์ศักราช 1600 ถึง 1868 มีการพับนกกระเรียนพันตัวเพื่อขอพรให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ และได้รับชัยชนะ และในปัจจุบันการพับนกกระเรียนพันตัว มีจุดประสงค์เพื่อขอพรในเรื่องต่างๆ อีกด้วยครับ ในขณะที่เต่าเป็นสัญลักษณ์ของความรู้และการมีอายุยืนยาว นกกระเรียนคู่กับเต่าจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุที่ยืนยาวครับ ปลาทอง ปลาทองญี่ปุ่นส่วนใหญ่นั้นไม่ได้มีสีส้มเหมือนกับปลาทองบ้านเรา แต่จะมีสีขาวแต้มแดงซะส่วนใหญ่ และสำหรับคนญี่ปุ่นแล้ว สีขาวแดงคือสีมงคล ปลาทองจึงกลายเป็นสัตว์มงคลของคนญี่ปุ่นครับ และคนส่วนใหญ่ก็มักจะมอบปลาทองเป็นของขวัญสำคัญในวันมงคลต่างๆ เช่น ภาพปลาทอง ซึ่งนิยมวาดภาพปลาทองและดอกบัวไว้ด้วยกัน ซึ่งหมายถึงทองคำและหยกอยู่ด้วยกัน นอกจากนี้ปลาทองอาจใช้เป็นตัวแทนของคนรักได้อีกด้วยครับ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่ว่ายน้ำทวนกระแส มีความหมายเหมือนการออกสู่โลกภายนอก โดยถือกันว่าปลาคาร์ฟนั้นเป็นสัญลักษณ์มงคลของความกล้าหาญและความแข็งแรง ดังเช่นการว่ายต้านกระแสน้ำไปยังต้นน้ำ รวมถึงการเติบโต เราอาจจะเคยเห็นคนญี่ปุ่น แขวนธงปลาคาร์ฟในวันเด็กผู้ชาย นั่นหมายถึงให้ลูกชายเจริญเติบโตด้วยดี และไร้โรคภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เหมือนกับปลาคาร์ฟครับ กระต่าย คนญี่ปุ่นบอกว่า กระต่ายเป็นสัตว์ที่กระโดดไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว ไม่ถอยหลัง และยังกระโดดสูง ขาหลังของกระต่ายมีความยาวและแข็งแรงกว่าขาหน้า สื่อให้เห็นถึงการมีพละกำลังที่จะฝ่าฟันความลำบากไปสู่ความสำเร็จได้ ฉะนั้นสำหรับคนญี่ปุ่นแล้ว กระต่ายก็หมายถึงความเจริญก้าวหน้านั่นเอง และใน1ปีกระต่ายจะออกลูกได้ 2-3 ครั้ง และครั้งละหลายตัว ทำให้กระต่ายถูกใช้เป็นเครื่องรางในการขอลูกและการมีลูกหลานมากมายครับ งูเผือกหรือคราบงู สำหรับคนญี่ปุ่นแล้ว งูคือสัตว์พิทักษ์ของเทพเจ้าไซเทน หนึ่งใน7เทพแห่งความโชคดี คนประเทศญี่ปุ่นเชื่อกันว่า งูจะให้โชคลาภทางด้านการเงิน และถ้าใครได้เห็นงูเผือกจะถือว่าโชคดีมาก และถ้านำคราบของงูมาเก็บไว้ในกระเป๋าเงิน เชื่อว่าจะทำให้เงินทองไหลมาเทมาครับ นกฮูก นกฮูกในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าฟุคุโระ ซึ่งจะพ้องเสียงกับคำว่าโชคลาภไหลมาและไม่ลำบาก นกฮูกจึงเป็นสัตว์มงคลสำหรับการขอพรในเรื่องโชคลาภ และนอกจากนี้ ตั้งแต่สมัยโบราณในหลายประเทศ นกฮูกจะเป็นตัวแทนของเทพเจ้าในด้านความรู้ ผู้ปกปักรักษาป่าไม้ เป็นสัญลักษณ์ของการขับไล่สิ่งชั่วร้าย และเป็นการเรียกโชคลาภ คนญี่ปุ่นจึงนิยมมอบของที่เป็นลวดลายนกฮูกให้กันในโอกาสที่จะต้องท้าทายอะไรใหม่ๆครับ ลิงในภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าซารุ ซึ่งพ้องเสียงกับคำว่าซารุที่แปลว่าจากไป ในที่นี้คนญี่ปุ่นจึงเชื่อว่าลิงจะทำให้ความโชคร้ายหนีจากไป ลิงจึงกลายมาเป็นสัตว์นำโชคหรือสัตว์มงคลของคนญี่ปุ่นครับ และลิงยังเป็นสัตว์ที่ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่า เป็นสัญลักษณ์ของการเลี้ยงดูบุตร เพราะตามธรรมชาติแล้วลิงมีลูกดก และจะเลี้ยงลูกอยู่นานกว่าจะปล่อยให้เผชิญโลก ผู้คนที่อยากมีลูกหรืออยากขอพรเรื่องลูก จึงนิยมขอพรจากลิง โดยเฉพาะที่ศาลเจ้าฮิเอะในโตเกียว ซึ่งเป็นศาลที่มีชื่อเสียงทางด้านนี้ครับ ไก่ ประเทศญี่ปุ่น ไก่นั้นเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ขึ้น ว่ากันว่าถ้าในวันปีใหม่เสียงแรกที่ได้ยินตอนตื่นขึ้นมา แล้วเป็นเสียงไก่ขัน จะทำให้ปีนั้นโชคดีไปทั้งปี และคนโบราณญี่ปุ่นยังเชื่ออีกว่าปีไก่ หมายถึงปีที่ดอกผลจะสุกงอม อยู่ในสภาพพร้อมให้เก็บเกี่ยว ด้วยเหตุนี้จึงตีความได้ว่าการค้าขายของปีนี้จะเจริญรุ่งเรืองครับ กบ กบในภาษาญี่ปุ่น คือคำว่าคาเอรุ ที่พ้องเสียงกับคำว่าคาเอรุ ที่แปลว่า กลับมา คนญี่ปุ่นจึงมักจะเอาไปต่อท้ายคำที่อยากจะอวยพร ไม่ว่าจะเป็นคำว่าบูจิ คาเอรุ แปลว่า กลับมาอย่างปลอดภัย หรือวากะ คาเอรุ แปลว่า กลับเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง นอกจากนี้กบยังถือเป็นสัตว์มงคลสำหรับการเดินทางสัญจรอย่างปลอดภัย และการอยู่เย็นเป็นสุขภายในครอบครัว อีกทั้งยังมีความหมายมงคลในเรื่องการมีอายุยืนยาว และกบยังออกไข่ทีละมากมาย จึงหมายถึงมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองด้วยครับ ค้างคาว ค้างคาวในหลายๆประเทศ เป็นสัญลักษณ์ที่มีภาพลักษณ์ไม่ค่อยจะดีนัก แต่สำหรับคนญี่ปุ่น ค้างคาวหมายถึงโชคลาภ ถ้ามีค้างคาวอาศัยอยู่ในบ้าน 2 ตัว ยิ่งโชคดี double และถ้ามีถึง 5 ตัว นั่นก็จะเปี่ยมไปด้วยโชคลาภทั้ง 5 อย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ อายุยืน สุขภาพดี มีเงินเยอะ และชีวิตคู่สมบูรณ์ แม้ว่าบางบ้านจะไม่มีตัวจริงของค้างคาว ในปัจจุบันคนญี่ปุ่นจึงนิยมสลักรูปค้างคาวลงบนเฟอร์นิเจอร์ หรือของใช้ภายในบ้านแทนครับ แมว แมวในสังคมญี่ปุ่น จัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษและเกี่ยวพันกับคนญี่ปุ่นมาช้านาน แมวกวักหรือที่เรียกว่ามาเนกิเนโกะเป็นหนึ่งในเครื่องรางนำโชคตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักจะตั้งรูปปั้นตุ๊กตาแมวกวักไว้หน้าร้าน โดยเชื่อว่าแมวจะกวักเงินกวักทอง กวักเรียกลูกค้าเพื่อให้กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับ พูดถึงเรื่องแมวกวัก แมวกวักยังมีแยกย่อยไปอีกหลายประเภทครับ เอาเป็นว่าผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีครับ เพราะว่ารายละเอียดเยอะมากเหมือนกัน ฝากติดตามกันในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดี